ยิ่งรู้จักยิ่งเคารพท่าน ฉบับพิเศษ ตอนที่ เก้า เจริญเติบโตแล้วพระธรรมกายอันน่ารื่นรมของหม่อมฉัน พระองค์ทำให้เติบโตแล้ว หลักฐานธรรมกายที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อื่นๆ ในอรรถกถามีปรากฏอยู่ ยี่สิบห้า แห่ง ในฎีกาพระวินัยที่ชื่อว่า สารัตถอทิพนี กล่าวถึง ธรรมกาย ในฉบับภาษาบาลีอยู่ประมาณ ห้า แห่ง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวถึง ธรรมกาย อยู่สองแห่ง ในคัมภีร์มิลินทปัญหากล่าวถึง ธรรมกาย อยู่หนึ่งแห่ง ในหนังสือ ประชุมศิลาจารึกภาคที่สาม กล่าวว่าในศิลาจารึกหลักที่ ห้าสิบสี่พศศาลา สองพันเก้าสิบสอง ที่จารึกไว้เป็นภาษาไทยและมคธก็มีข้อความกล่าวถึงเรื่องราวของพระธรรมกายไว้ ในหนังสือ ปฐมสมโพธิกถา ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระอุปคุตเห็นพระธรรมกายนั่นคือพระธรรมกายนั้นสามารถเห็นได้ข้อความนี้เป็นเครื่องยืนยันความรู้อันเกิดจากการปฏิบัติธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีและศิษย์ของท่านเป็นอย่างดี ติดตามตอนต่อไป